สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็สิมาบอกวิธีเฮ็ด Combine นะครับ เปลี่ยนเสียงแบบเร็วๆครับ กดทีเดียวไปเลยครับบ่ต้องไปรอกดย้ำ Enter ครับนะครับ มันจะอยู่ในโหมด Combine หรือโหมดโปรแกรมของมันก็ได้ครับ อันนี้จะเป็น Korg x5 ครับ Korg x5 เอช ซี มาครับนี่ Korg x5 มันจะมี x5d กับ x5 ครับ รุ่นของมันนี่ตำนานเลยครับเสียง เดี๋ยวผมจะมาสาธิตเสียงผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดโหมด Combine เบิ่งครับว่ามันสิเฮ็ดแบบใด สมมุติว่านี่เนาะครับเนาะเฮาก็หาเสียงที่เฮามักครับ สมมุติว่าเสียงหยังดี เสียงหยังดีเนาะเดี๋ยวหาก่อนครับ เปียโนนะครับ เอาเปียโนก็ได้ ตัวนี้จะขึ้นว่า เอ็มวัน เปียโนนะครับเขาอยากได้เสียงอยู่นี่บ่ครับให้มันไปอยู่เลข เลขห้าเนาะครับ นี่ให้มันไปอยู่เลขห้านี่ครับเฮาก็จะเข้ามาอยู่นี่ครับ edit ครับ เขียน edit บ่ครับคำว่า edit นะครับ กดเข้าไปครับผม กดเข้าไปแล้วอันบ่มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ บวกมากเลยครับนี่บวกให้มันฮอดหน้าสุดท้ายหมดแล้วครับนี่ครับให้ฮอดหน้าสุดท้ายนะครับ มันจะขึ้นบอกว่าเนี่ย Combine นี่ฮอด Combine แล้วครับ มันก็จะถามมาเฮาให้นี่ มันจะว่าให้ว่าถามมาให้เฮาอยู่เสียงหยังนะครับ เพราะว่าเฮาเฮาเลือกไว้อยากให้อยู่มันที่อยู่หาเนาะครับเฮาก็นี่ครับคันมันอยู่ไกลกันเลือกตรงนี้ก็ได้ครับนี่ครับเลื่อนไปจังซี่ก็ได้นี่นี่แต่ว่ามันอยู่ไกลก็บ่เป็นหยังครับเฮาก็กดนี่ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ครับ ก็ได้แล้วบ่ครับบัดนี้เฮาก็มากดนี่ครับ กดตัวนี้ครับ ให้มัน นี่นะครับ ปุ่มนี้ครับ ให้มันขึ้นโอเคครับ ให้โอเคมันกระพริบแป๊บงั้นนะครับ แล้วเราก็กด yes ครับ นี่เด้อปุ่ม yes นะครับ หลังจากขึ้น yes แล้วครับ yes เราก็กด yes ครับ yes ไปมันก็จะขึ้นนี่ครับ Combine แล้วมาครับเราก็มากดเลยครับบัดนี้ นี่กด Combine ครับปั๊บเปียโนมันก็จะเห็นบ่ครับ มันจะขึ้นมาอยู่นี่เบอร์ห้า มาเบิ่งวิธีใส่งานครับมัน เฮาก็ นี่ครับ กดล็อกก่อนครับ มันต้องล็อกก่อนทุกครั้งครับ นี่อยากได้เสียงหยังก็กดไปเลยครับเปลี่ยนเลยครับนี่ เป็นโน้เฮาเมื่อกี้ครับอยู่หา เป็นอันเรียบร้อยครับผม วิธีเฮ็ดกับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวเสียง Korg x5 ครับ ว่ามันเป็นจั่งใดมัน ก็ได้เป็นตำนานของนี่ครับ สายหมอลำ โอเคครับผมขอบคุณครับ